สวัสดีครับ ผมนายแพทย์จักรีวัชรครับ วันนี้นะครับอยากจะมาแนะนำนักศึกษาแพทย์สักแป๊บหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะนักศึกษาแพทย์ที่กำลังเรียน Neuroanatomy อยู่นะครับ Neuroanatomy นี่เป็นวิชาที่สำคัญแล้วก็เป็นวิชาที่น่าสนใจมากเลยใช่ไหมครับ แล้วก็หลายๆท่านเนี่ยรู้ใช่ไหมครับว่า Neuroanatomy เนี่ยที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่จะได้คะแนนเยอะที่สุดคือ lab exam นะครับที่เขาสอบใน lab นะครับ แล้วก็ส่วนมากเนี่ย Neuroanatomy เนี่ยเขาจะชอบ test เกี่ยวกับพวก foramina คือรูในกะโหลก รูในกะโหลกที่มันมี nerve ต่างๆ ที่จะออกมาหรือเส้นเลือดต่างๆ ที่ออกมาในรูต่างๆ แล้วก็ nerve ก็จะมา supply head and neck แล้วก็เส้นเลือดต่างๆ ก็จะมาเอาเลือดเอาออกซิเจนมา supply กล้ามเนื้อที่หน้าต่างๆนะครับ แล้วก็ส่วนมากนะครับที่รูต่างๆ ในกะโหลกในที่เราเรียกว่า foramina เนี่ย เราต้องรู้ว่าอะไรออกมาจากรูใช่ไหมครับ แล้วส่วนมากเนี่ยครูเขาจะทัก foramina ต่างๆ แล้วก็ถามเราว่าใน structure อะไร หรือถามเราว่า clinical significance คืออะไร อย่างเช่นนะครับ ครูเขาอาจจะทักเอาเชือกมาผูกเนี่ยที่อะไรอะforamen rotundum แล้วเขาจะถามว่าเนี่ย structure อะไรผ่าน foramen rotundum ซึ่งคำตอบคืออะไร รู้ไหมครับ What pass through foramen rotundum นะครับ V2 maxillary nerve แล้ว maxillary nerve นี่คือเป็น branch ของ trigeminal nerve ครับ trigeminal nerve มี 3 branch ใช่ไหมครับ ophthalmic maxillary แล้วก็ mandibular nerve เพราะฉะนั้น maxillary nerve นี่จะให้ความรู้สึกของหน้าช่วงนี้แค่ช่วงนี้นะครับ แล้วก็ครูเขาจะทัก stylomastoid foramen และถามว่าเนี่ย clinical significance คืออะไร clinical significance ของ stylomastoid foramen คืออะไรนะครับ nerve ที่ผ่าน stylomastoid foramen คือ facial nerve คือ facial nerve คือ cranial nerve 7 นะครับ แล้วก็ stylomastoid foramen นี่เป็นช่องที่เล็กมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนเขามี inflammation หรือมีการอักเสบต่อ facial nerve เนี่ยนะครับ เขาจะมีอาการที่เราเรียกว่า Bell's palsy ใช่ไหมครับ คือด้านหนึ่งของหน้าของเขาเนี่ยจะใช้งานไม่ได้นะครับ จะขยับเคลื่อนหน้าไม่ได้ จนกว่า inflammation หรือการอักเสบของ facial nerve มันหายไปนะครับ และนี่มันเกิดขึ้นเพราะว่า stylomastoid foramen เนี่ยมันเล็กมากนะครับมันรูที่เล็กมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันมี information ของ cranial nerve 7 หรือ facial nerve เนี่ยเขาจะมี Bell's palsy ปัญหาคือ stylomastoid foramen มันรูเล็กมาก ใน Neuroanatomy Lab Exam นะครับ สิ่งที่เขาชอบ tag และถามเกี่ยวกับ content หรือ clinical significance เยอะที่สุดนะครับคือเขาชอบถามเกี่ยวกับ content ของ superior orbital fissure นะครับ superior orbital fissure content ที่มันผ่านออกมาเนี่ยจากกะโหลกออกมาจากช่อง superior orbital fissure นี่มี 7 อย่าง ท่านจำได้ไหมครับว่า 7 อย่างนั้นมีอะไรบ้าง 1. Frontal nerve 2. Nasociliary nerve 3. Lacrimal nerve 4. Trochlear nerve 5. Abducens nerve 6. Superior division of oculomotor nerve 7. Inferior division of oculomotor nerve. Oculomotor nerve ก็คือ cranial nerve 3 ใช่ไหมครับ มี 2 division superior and inferior division เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้นะครับคือ 7 อย่างที่ออกมาจาก superior orbital fissure นะครับ แล้วมันจำได้ยากมากนะครับ ความจำของผมไม่ดีเนี่ยตอนผมเป็นนักศึกษาแพทย์เนี่ย ผมต้องใช้อะไรที่ชื่อว่า mnemonics medical mnemonics จะช่วยเตือนสติผมให้ผมจำสิ่งต่างๆได้นะครับ แล้วผมจะสอนท่านเนี่ย ผมจะสอนนักศึกษาแพทย์ต่างๆเนี่ยในที่เรียน Neuroanatomy วิธีการจำ content 7 อย่างนี้นะครับ คิดอย่างนี้นะครับ Live free to see no insult at all. Live free to see no insult at all นะครับ ให้จำประโยคนี้ไว้นะครับแปลว่าแบบให้มีชีวิตแบบอิสระเสรี โดยที่เราไม่เห็นคนอื่นเนี่ยที่จะ insult เราหรือที่จะพูดไม่ดีกับเราใช่ไหมครับ Live free to see no insult at all นะครับ Live คือlacrimal nerve นะครับ free คือ frontal nerve to trochlear C superior division of oculomotor nerve no nasociliary nerve insult คือ inferior division of oculomotor nerve at all คือ abducens nerve นะครับ Live free to see no insult at all เห็นไหมครับ ถ้าจำประโยคนี้ได้เนี่ยจะรู้ content ที่ออกมาจาก superior orbital fissure และ content พวกนี้มันคืออะไรบ้างนะครับอย่างเช่นผมจะพูดเกี่ยวกับ3 content ก่อนคือ nasociliary frontal และ lacrimal nerve นะครับสามอันนี้เนี่ยเป็น branch ของ trigeminal nerve เป็น branch อันหนึ่งที่เรียกว่า ophthalmic ใช่ไหมครับ Ophthalmic maxillary mandibular nerve เนี่ยมันเป็น 3 branch ของ trigeminal nerve แล้วก็มันให้ sensation และให้ความรู้สึกที่หน้าของเราใช่ไหมครับ แล้วก็มันมี branch ophthalmic nerve เนี่ยมันมาแล้วมันมี 3 branch นะครับ frontal nasociliary กับ lacrimal nerve นะครับ branch ที่เล็กที่สุดนะครับคือ lacrimal nerve นะครับ lacrimal nerve นี่จะมาแล้วก็ให้ความรู้สึกต่อต่อมน้ำตา แล้วก็ lateral side ของ conjunctiva นะครับ frontal nerve เนี่ยจะขึ้นมาแล้วก็ให้ความรู้สึกต่อคล้ายๆกับหน้าผากนะครับ แล้วก็ nasociliary เนี่ย nasociliary nerve ก็ให้ความรู้สึกต่อแบบรอบๆตานะครับ ต่อไป trochlear nerve trochlear nerve คือ cranial nerve อะไรนะ cranial nerve 4 ใช่ไหม trochlear nerve trochlear nerve นี่ supply กล้ามเนื้ออันหนึ่งที่เราเรียกว่า superior oblique superior oblique เนี่ยหน้าที่มันคือ depress ลูกตาลงมานะครับ แล้วก็ abduction and depression เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกตาจะลงมา ลูกตาจะออกมาข้างนอกตอนกล้ามเนื้อมัน contract ต่อไปนะครับ cranial nerve 3 cranial nerve 3 นี่มันมี superior division กับ inferior division นะครับแล้ว cranial nerve 3 นี่สำคัญมาก เพราะ cranial nerve 3 นี่ control คล้ายๆแบบกล้ามเนื้อทั้งหมดในตาหมดเลยละนะครับมัน control pupil restriction นะครับคือคล้ายๆ light reflex คือพยายามจะตอนมีแสงแดดเข้ามาเยอะเกินไปมันปิดม่านตาของเรา หรือไม่ตอนเราอ่านหนังสือใกล้ๆเนี่ย accommodation คือมันเปลี่ยนรูปร่างของเลนส์ได้นะครับ แต่ superior division of oculomotor nerve นะครับ control สองอย่าง คือมัน control eyelid เปลือกตาของเรา แล้วมัน control กล้ามเนื้อที่ชื่อว่า superior rectus นะครับ คือเอาตาขึ้นไปเนี่ยเอาลูกตาขึ้นไปเนี่ยมันนี่คือใช้ superior rectus แล้วก็เปลือกตาของเราเนี่ย ถ้ามันมีปัญหาเนี่ย เราจะมีอาการ ptosis คือเปลือกตาตกนะครับ แล้วก็ inferior division ของ oculomotor nerve นะครับ control medial rectus นะครับ inferior rectus แล้วก็ inferior oblique นะครับ inferior oblique นี่คือ abduct ตาเอาตาไปข้างนอก แล้วก็ผลักลูกตาขึ้นไปนะครับ medial rectus คือ adduction ของตานะครับ เอาลูกตาไปด้านนี้ไปข้างในนะครับ แล้วก็ inferior rectus นี่คือดึงลูกตาลงมานะครับ สุดท้ายนะครับคือ abducens nerve abducens nerve คือ cranial nerve 6 นะครับ มีหน้าที่เดียว abducens nerve cranial nerve 6 เนี่ย control lateral rectus ของลูกตานะครับ lateral rectus เนี่ยแล้วมีหน้าที่ดึงคือดึงลูกตา ดึงลูกตาไปข้างนอกคือ abduction ของลูกตา เพราะฉะนั้นนะครับเราจะเห็นเป็น clinical significance ต่างๆเนี่ยเขาจะ test เราเกี่ยวกับ superior orbital fissure syndrome นะครับ คืออาจจะมี trauma หรืออาจจะมีอะไรที่เกี่ยวกับ superior orbital fissure หรือจะถูกต่อยในบ่าอะไรก็ได้ คนไข้เนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับ cranial nerve 3 cranial nerve 6 แล้ว cranial nerve 4 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้จะมีปัญหา diplopia หรือว่าอาจจะเห็น double vision หรือ extraocular muscle กล้ามเนื้อต่างที่ตาเนี่ยใช้ไม่ได้ หรือคนไข้อาจจะมีอาการ ptosis ที่เปลือกตาตก เพราะว่านี่มีปัญหาเกี่ยวกับ superior division of cranial nerve 3 ใช่ไหมครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ อันนี้คือเป็น clinical significance สำคัญ และอย่างที่บอกนะครับจำ content ของ superior orbital fissure ง่ายๆ คือ live free to see no insult at all นะครับ Left lacrimal nerve free, frontal nerve to trochlear, C superior division of ocular motor, no nasociliary nerve insult, inferior division of ocular motor nerve at all คือ abducens nerve นะครับ แล้วผมอยากจะให้กำลังใจนักศึกษาแพทย์หลายๆท่านนะครับ หลายๆท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบ board exam ต่างๆ หรือหลายๆท่านที่กำลังเรียน Neuroanatomy อยู่ตอนนี้เนี่ย อยากจะบอกว่าเนี่ยการเรียนแพทย์เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ยากเลยนะครับ ไม่ต้องใช้สมองเยอะมาก ใช้มันสมองน้อยมากเนี่ยแล้วก็สิ่งที่สำคัญในการที่เราจะ master concept พวกนี้หรือว่าเป็นนักเรียนแพทย์ที่ดีหรือจะมี success ในการเรียนแพทย์เนี่ยคือ discipline นะครับหรือเราต้องมีอะไรอ่ะมีวินัยนะครับ มีวินัยในการอ่านหนังสือของเราเท่านั้นนะครับ โอเคเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมนายแพทย์ Chakriwat ครับ แล้วก็โชคดีนะครับทุกท่านอ่านหนังสือหนักๆหน่อย โชคดีมากนะครับสวัสดีครับ